ดีท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับเหลี่ยม วันแรกฮะโอ้โหหลังจากหายไปนานฮะ สกอร์ตอนนี้ไปไกลแล้วโอ้โหเว้ย ฝั่งนี้ประกอบด้วยเสถิตนะ ครับเจ้าออยลอยจูบและเจ้าบุญการ ฝั่งนู้นได้นำทีมโดยป๋าทัดเจปอและ มินตาเวีย สกอร์ตอนนี้ไปไกลแล้วโอ้โหเตะลูกนี้ไม่ผ่านครับ สกอร์เท่าไหร่หรอ ปาด7-1ครับเริ่มต้นมาด้วย7-1ครับ โอ้ย พระเมนคุบกบครับลูกนี้โอ้ เสิร์ฟหรือไปหากบครับลูกนี้ ไปกันต่อครับปักเข้ามาเจ้าอ้อยเบิร์ด ปาดเอา ไม่มีอะไรฮะ คู่นี้ไม่มีราคาฮะเล่นดีไม่มีราคาฮะปักเข้าไป ออกครับโอ้ย จักเหรียญยัง <laughs> อ๋อลุงทัดได้เสิร์ฟ ปาดเข้าไปลูกนี้เจ้าการโอ้ยแงงอีกแล้วโอ้ยแงงนัก เอ็ดไปทั่วไปทีบก็ได้แต้มเนาะโอ้ย กูละเงืด <laughs> ปาดเข้ามาลูกนี้ออกโอ้ยมีกล้องนะทำไมเป็นอย่างเงี้ยเป็นดาราไม่ได้นะแบบนี้ <laughs> เขิน <laughs> เจ้าแจ็คร้อยแรงม้าของเราฮะ ปักเข้ามา เปิดสวยครับยกมาเจ้าอ้อยว้า เรียบร้อยดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะทุกท่านนะที่ ดูผ่านทางตู้เย็นนะฮะ ดูผ่านทางทีวีไม่ได้ฮะดูผ่านทางตู้เย็นอย่างเดียวครับ ไปครับ เปิดหลังเท้ามายกวิ่งมาลูกนี้เจ้าอ้อยยังได้อยู่แปะไปลูกนี้โอ้โหออกอีกแล้วครับโอ้โห แปลแรงมาจากไหนครับเนี่ยเฮ้ย เท่าไหร่หรอ5-10ครับปักมายกหนึ่ง ยกสองว้า เรียบร้อยดี โอ้โหลอยสูงมากครับลูกนี้โอ้โหเจ้าอ้อย <laughs> การแอคของเขาก่อนนะ <laughs> ปักขวาโอ้โหเจ้าแจ็คยังไม่ผ่านเลยฮะ เสิร์ฟได้4ลูกแต่ จอทีวีดับฮะ ไม่เห็นแกเสิร์ฟเลยฮะ ขออภัยท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะฮะ ปักเข้ามา วีเปิดเหยียบไปลูกนี้โอ้ยออกไปลูกนี้เจ้าอ้อยรับได้ เหยียบมาลูกนี้โอ้มงเบาๆครับลูกนี้โอ้โหถ้าเข้ามาแล้วตีนมาแน่ครับเมื่อกี้ <laughs> ปักเข้ามาโอ้โหเปิดหลังเท้าเบาๆโอ้แปรกินลูกนี้ ยกมา เฮ้ยยังเกี่ยวอยู่ยังยกอยู่ยังยกอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ว่าไงเจ้าแจ็คเตะเลยหรือเปล่าไม่เตะยกมา ออก <laughs> ออกครับออก <laughs> เกี่ยวกันแทบตายครับเตะออกไปเลย ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อปักเข้ามาเปิดหนึ่งยกโดดสูงๆลูกนี้โอ้โหจะเหลือเลยฮะ13-8ครับ ปักเข้ามาเปิดหนึ่งครับยกมา โอ้เกี่ยวแง่งยังได้อยู่ทำไงแย่งกันหรือเปล่าไม่แย่งเอาละครับเข้าจุดสวยๆ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ สันแบ็กโดดทุ่มๆลูกนี้โอ้โห เต็มหัวไหล่ฮะ จัดเถอะ ถึงขั้นต้องออกแรงกันเลยฮะ ไปต่อครับปักเข้ามาเปิดซ้ายลูกนี้ยกมาสันแบ็กลูกนี้โอ้โหเต็มลำฮะ หายไปเลยฮะ หายไปเลยฮะ9-14ครับลุงเสิร์ฟมาลูกนี้ยังได้อยู่เอาแย่งกันเรือ3คนขายาวได้เปรียบเปิดมาลูกนี้ออกครับโอ้โหยังได้อยู่เอาเล่นไปเลยไม่เหลือฮะโอ้โหมีฝีมือฮะ ลูกออกก็รับให้ฮะเก่งฮะ10-14ฮะ ปักมาเปิดยกเข้าจุดเลือกของเบาๆลูกถนัดเลยฮะลูกนี้ <laughs> เตะลงเน็ตเบาๆนี่ถนัดฮะ โอ้ลุงเจอมาลุยมาด้วยใครจะรับนะฮะลูกนี้ ขาอ่อนขาแข็งไปเลยทีละเจอกล้องเข้าไปฮะ <laughs> ลุงปาดมาลูกนี้นะ ยกเปิดโดดโอ้เต็มบล็อกฮะลูกนี้ เจ้าออยถึงกับถอด ใจแล้วฮะลูกนี้โอ้ยอมแพ้ไปเลยดีกว่า <laughs> บิวสุดๆปาดมาลูกนี้โอ้โหยก แก่ตัวได้สำเร็จหรือไม่ยอดมาโอ้ย ลงหลังทุกคนเนี่ย ไอ้จะเกี้ยวแล้วฮะ ดูท่าดีใจของเขาฮะ มาดูวงเสิร์ฟของเจ้าแจ็ค เอ้า เปิดสายสวยๆ ยกมา ตู้ โอ้ย ยังเกี่ยวอยู่ เกี่ยวสามสี่ลูก ไปกันต่อ ออกครับ โอ้โห เขาเกี่ยวกันสนั่นหวั่นไหว นี่เตะออก <laughs> เพื่อนร่วมทีมถึงกับยิ้มแห้งๆ ฮะ ไปกันต่อครับ อย่าเกี่ยวกันฮะ เดี๋ยวเตะออกอีก ปักมาทันแล้วครับ ตอนนี้ 4 ต่อ 5 14 ต่อ 15 ทำยังไง มงเบาๆ เรียบร้อย 16 ต่อ 14 ครับ ไปครับ บุกเข้ามา เปิดขวา ยกมา เจ้าปอนไม่ทันนะลูกนี้ ทำยังไง ชัดเบาๆ มงมา โอ้โห ลุงมาไม่ทันนะ เตะไม่ได้ซะแล้วครับ ถึงกับตั้งมงอย่างเดียว ไปกันต่อครับ ปักเข้ามา โอ้โห กินหน้าตัวเก่งครับ มงซะแล้วลูกนี้ โอ้ ยังอยู่ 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 แปมา เอาละครับ สายเบาๆ ว้า เรียบร้อยดีอะ ดูการเก็บตะกร้อของเจ้าแจ็คอะ อะไรนะ 15-17 ครับ ถือว่าดุเดือดทีเดียวฮะ ปักเข้ามา หยอดมาตรงนี้เต็มหน้าขา ยกมา เรียบร้อยฮะ โอ้โห แต่ลูกนี้ลอยไปอยู่กลางอากาศอยู่ประมาณ 0.01 วิฮะ ลอยไม่นานฮะ <laughs> 18-15 ครับ ปักเข้ามา เปิดครับ ยกมา ว้า บล็อกดีฮะ หรือเปล่า ดีฮะ 19-15 ครับ ปักเข้ามา เปิดสาย แตกทันอยู่ นี่ไง โอ้ เรียบร้อย สันสิวต้องเข้าแล้ว เกาหัวแล้ว <laughs> คันแล้วฮะ 16-19 ฮะ ปักเข้ามา เปิดหัวครับ ยกมา อู้ โอ้ย คนโทรมา หลุดเลย 18-20 ครับ ปับเข้ามา เปิดหนึ่ง ยกมา เกมหรือเปล่า ยังอยู่ เรียบร้อยดี เกม